สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับ ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผมเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 23 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็จะมีแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องหรือเก่านะครับผม เป็นแนวทางของ ชุด รัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 3 นะครับ เดือนมีนาคม 2567 นะครับผมก็ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันนะครับ ผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับ วันนี้นะครับผมก็มาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยกันต่อนะครับ จะเป็นงวดของประจำวันที่ 1 เดือน มีนาคม 2567 นะครับ เป็นชุดตัดนะครับ เป็นชุดตัด ชุดเต็มกับลงให้ไปแล้วนะครับ ชุดเต็ม ส่วนชุดนี้เป็นชุดตัดนะครับอีก 2-3 มื้อก็เป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้ชุดตัดมาแล้วนะครับ ซึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ชุดตัดก็ หลุดไปนะครับ หลุดนะครับหลุดจุดปูดแล้วนะครับ ผมแบบบ่มีข้อแม้นะครับหลุดแบบบ่มีข้อแม้นะครับ ผม บ่มีตัวไหนเข่าเลยนะครับ เลข จับคู่เลขล่าง นะครับหลักร้อยนะครับหลุดเบิดนะครับ ผม ก็ต้องขอโทษขอ FC หลายนะครับ ขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับ ผม ที่ผิดหวังนะครับ ที่ผิดหวังไปตามๆกันนะครับ ผมก็ ไปถึงดวงดาวนะครับงวดที่3บ่เข่านะครับ ผมเอาแค่2งวดนะครับงวดนี้มาเบิ่งกันต่อนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ผมก็ สำหรับงวดนี้นะครับ ผมเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง3กับ8นะครับ บนนะครับ เลขวิ่งบน3กับ8นะครับ วิ่งล่าง6กับ5นะครับ วิ่งบน3กับ8วิ่งล่าง6กับ5นะครับ จับคู่3ตัวบนนะครับไอ้จับคู่ ตัวบนนะครับ จับคู่ตัวบน 30 03 08 28 38นะครับ ตัวเด่นสุดๆนะครับ ตัวเน้นนะครับเลขบนนะครับที่ตัวเด่นนะครับเลขเด่นบนนะครับผมคือ8นะครับจับคู่ให้303 08 28 38นะครับ ตัวที่เน้นนะครับก็คือ08กับ28นะครับ08กับ28นะครับผม พี่น้องมักน้ำโอ้โหนะครับแต่ว่าผมก็มักแค่08กับ28นะครับ มักที่สุดนะครับ08กับ28นี่แหละครับผม ส่วน เลขกลางนะครับ ส่วนเลขกลางก็ เด่นที่6นะครับ เด่นที่6นะครับผมรอง5นะครับ รอง5จับคู่ก็6 7 6 8 6 9 8 5นะครับ8 5อีกตัวนึงนะครับผม6 7 6 8 6 9 8 5นะครับ เน้นสุดนะครับก็คือ68กับ69นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็หลุดไปนะครับงวดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับหลักร้อยนะครับผมไม่น่าจะพลาดนะครับหลักสูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรนะครับผม ก็เดินดีพอสมควรนะครับ บางเทื่อเข่ายาวนะครับเพชรย้อนหลังกลับไปนี่ก็บางเทื่อเข่ายาวเป็น7-8งวดหรือ10งวดประมาณนี้ครับ แล้วก็มัดกับเป็น ผิดแน่ถูกแน่นะครับ ถูก2งวด3งวด4งวดนี่ก็ผิดไปงวดหนึ่งหรือ2งวดประมาณนี้แหละครับผมสำหรับหลักร้อยเนาะ ส่วน3ตัวนะครับ ส่วนหลักร้อยเนี่ยประมาณ สูตรนี้นะครับได้ มีอยู่5ตัวนะครับมี5หลักนะครับแต่ว่าแอด ขัดมาแค่4หลักนะครับผม4ตัวนะครับ5 6 7 8นะครับ แอด ให้เด่นที่6กับ7นะครับเด่นที่6กับ7นะครับผม5กับ8เป็นตัวกันนะครับ ส่วน3ตัวนะครับผม3ตัวบนก็603 608 628 708 703 6 728 508แล้วก็528นะครับ นี่เป็นชุด3ตัว นะครับชุด3ตัว แต่ก็ตัวเลขจะเยอะไปหน่อยนะครับชุด3ตัว มีทั้งหมด8ชุดนะครับเน้นให้4ชุดนะครับผมเดี๋ยว ใกล้มือนะครับ ใกล้มือแอดที่ ตัดให้นะครับเหลืออยู่ประมาณ3หรือ4ชุดประมาณนี้นะครับผม คิดว่านะครับ เดี๋ยวมันนี้ก็เอาไป8ตัวก่อนนะครับผม เอาตัวที่เด่นกันนี่แหละครับที่ ระบายสีไว้ทาสีไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลข รัฐบาลไทยงวด ประจำวันที่1เนี่ยนะครับผมวันที่1เดือน3เนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดนี้แอดก็มั่นใจนะครับมั่นใจหลายงวดนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับผมไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ก็ให้ทุกคน นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้ด้วยก็ได้นะครับผม ถ้าว่ามักที่แอด จับคู่ให้นะครับผม ไปเบิ่งในชุดเต็มนะครับเลขในตารางนะครับเลขในตาราง มาแน่นอนนะครับมาแน่นอนในตาราง แต่จะเป็นคู่ไหนนั้นไม่รู้นะครับ นี่ครับเลขในตารางของชุดเต็มนะครับผม609835นะครับนำไปเปรียบ เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นหรือจับคู่กันเองได้ในตารางนะครับผมคิดว่าเลขว่าน่าจะผิดหวังนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผมงวดนี้มาแน่นอนนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขประจำงวดวันที่1เดือน3นี้นะครับให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ มักจัดขัดพลาดนะครับมักกับเบิ่งโปรความบันเทิงนะครับหรือจะรอ โค้งสุดท้ายนะครับ ตัดให้เหลือจำนวนน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผม โดยเฉพาะเลขล่างนะครับเลขล่างวันนี้มั่นใจแห้งครับ มั่นใจแห้งนะครับผม ว่าน่าจะพลาดนะครับ ส่วนบนนี่ก็มั่นใจกันนะครับผมมั่นใจให้กันนะครับผมก็เอาละครับตำนี้แล้วเนาะก็ โดนแล้วนะครับผมเวลาหลายแล้วนะครับก็ ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่ขอไม่หลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางการคำนวณนะครับผมให้ทุกคนใส่วิจารณญาณนะครับผมก่อนจะลงทุนนะครับ วัน นี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับงวดนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ขอให้โชคให้หมาในร่ำไปรวย ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันนะครับ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับผม ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับรวยๆนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ